หลายอย่างแกวะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ทำ <laughs> คลิปไปหลายคลิปครับ อันนี้จะเป็นคลิปยาวครับ ก็มาตอนกินมะม่วง ทีแรกก็ดูรู้สึกว่าข้างนอกก็เหมือนกระจะ น้อยเดียวที่ไหนได้คุณผู้ชมเยอะเลยครับนั่นเห็นไหม กินก้าสะฟามเยอะ อยู่ไกลที่วันนิดนิดเดียว เดี๋ยวต้อง ใช้เลยโซ่แบตเตอรี่ครับ เราทำงานกัน ก็ช่วยกันทำครับไม่ได้จ้างหรอกครับ เราช่วยกันทำงานครับตัดกิ่งไปนี้เดี๋ยวให้เขาตกลงก่อนแล้ว ค่อยลากมาสับสับแล้วก็ใส่รถกระบะไปทิ้งไปเผาแล้วครับ วันนี้ต้องทำให้ เช้านี้ต้องทำให้เสร็จครับ วันนี้ก็ต้องเวลาประมาณสัก8:30แล้วครับผู้ชม จี้ลงไปครับจี้เลย ไปสองกิ่งแล้ว สองกิ่งแล้วครับ ดูครับ เราจะไม่ตัดคลิปดูอ่ะ ตัด ประมาณสัก3กี่กิ่งนี้เราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว1 นาทีคุณผู้ชม ผ่านไปแล้ว1 นาทีครับ เกือบ ประมาณ5กิ่งได้ครับ เหลืออีก2กิ่งครับถึงจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอให้เขาทิ้งไว้งั้นก่อน เดี๋ยวค่อยๆเราค่อยดึงลงมาครับ เดี๋ยวค่อยๆดึงเอา นี่อยู่หลังอีก2กิ่งนะคงจะหมดแล้วครับ มันน่าจะ ล้มมาทางดังกล้องของเราเนาะ ลองล้มมาก่อน เดี๋ยวค่อยเราค่อยวิ่งเอา <laughs> มันไม่มาทางกล้องเราครับ นู่นแหละครับ ไปทางทิศตะวันตกนู่นแหละครับ ผ่านไป2 นาทีคุณผู้ชม แต่ถ้าเราใช้พวกขวานใช้มีดนี่เสียเวลาเยอะครับ เดี๋ยวครับพอเรามันไม่มีที่จับนะครับ อ้าวล้มลงมาแล้วครับ เอา สำเร็จครับเหลืออีกกิ่งเดียวเนี่ยมันจะมาทางกล้องของเราเนี่ยแหละครับคุณผู้ชม3 นาทีผ่านไป เดี๋ยวให้ทีมงาน เราค่อยหนีเราหนีดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันตกลงมาเราหนีไม่ทัน นี่บรรยากาศโลกแบบนี้ครับนี่ครับ ที่เราตัด โอ้ไม่เห็นคนตัดแล้วครับคุณผู้ชม มองไม่เห็นแล้วเพราะว่าใบไม้มันบัง นอกจากที่ว่าขยับมาใกล้ๆหน่อย แบบนี้ก็คงจะไหวอยู่ ผ่านไปได้3 นาทีคุณผู้ชม แต่มันจะช้าตอนที่เรา เก็บกวาดนี่แหละครับ กิ่งที่มันลงมาครับ แต่ตัดนี่มันก็ไวอยู่นะคุณผู้ชม หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าใช้เวลาไปไม่ถึง5 นาทีครับ4 นาทีไปครับลาไปก่อนสวัสดีครับ